สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี ท่านผู้ชมคะอุบลราชธานีนะคะสอสายลมบริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนี่ยอยู่จังหวัดอุบลนะคะ วันนี้นำเสนอคันนี้แหละค่ะ FORD Fiesta หนึ่งจุดห้า Sport ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้ ราคาถูกถูกท่านผู้ชม ถ้าหาราคานี้รุ่นนี้แบบนี้สีนี้ต้องคันนี้เท่านั้นค่ะ ราคาสายลมเปิดตัวให้เลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องถามว่าดาวไหมผ่อนไหมยังไงดาวได้ผ่อนได้สดได้ทุกเงื่อนไขค่ะท่านผู้ชม ผ่อนอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนถูกผ่อนดีผ่อนเบา ผ่อนไม่หนักต้องคันนี้ค่ะ FORD Fiesta หนึ่งจุดห้า Sport เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง นะคะท่านผู้ชม ก่อนอื่นจะชมภายนอกชมภายในกันก่อนเลยค่ะ ว่าภายในจะแจ่มแจ๋วแค่ไหนนะคะ ดูจากการเปิดประตู ฟังเสียงปึ๊บปั๊บ เปิดอีกปิดปึ๊บปั๊บอ่ะบ่งบอกว่ามันแน่นมากนะคะอ่ะดูภายในค่ะท่านผู้ชม นะคะเบาะทุกชิ้นส่วนของเขาเบาะเต็มมากไม่มียุบเลย ลวดลายเบาะเขาโอเคมากเลยค่ะท่านผู้ชม เช็ดออกได้ง่ายนะคะ สกปรกอะไรก็เช็ดออกได้ง่ายเนาะอ้าวนี่ค่ะ กระจังหน้านะคะ โซนข้างหน้านะซูมเข้าไปเนี่ยมันลึกเลยนะคะ มองแล้วเวลาขับทัศนวิสัยในการมองการขับขี่นี่แบบ โล่งโปร่งสบายค่ะท่านผู้ชมค่ะมา นี่ค่ะแม็กของเขา แม็กเดิมเลยมาจากโรงงานนะคะ ทนแข็งแรงมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยางใช้ได้อีกนานๆนะคะท่านผู้ชมอ่ะมาดูก่อน ภายในซูมเข้าไปเดี๋ยวสายลมนั่งโชว์ก่อนว่า ภายในมันจะขนาดไหนนะอืม กว้างค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ แข็งแรงมากท่านผู้ชมแข็งแรงจริงๆ นั่งได้ถึงสามท่านเลยนะคะ จะไซส์ไหนไม่เป็นไรค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามาตรฐานของ Ford Fiesta เขามาตรฐานแบบว่า นั่งได้สะดวกสบาย เพราะว่าส่วนมากแล้วจะเป็นแบบไซส์ฝรั่งนั่งได้สบาย คนไทยก็ขับได้นั่งได้เหมือนกันค่ะอ้าวดูภายในนะคะ หลังคาเขาค่ะท่านผู้ชมฝ้าหลังคาเนี่ยตรงเนี้ยใส่แว่นตาใส่เอกสารอะไรได้เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยอ่าเขาจะมีแนวแบบกระจุกกระจิกใส่ของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ แก้วกระฝงกาแฟได้ท่านผู้ชมค่ะบ่งบอกว่าภายในการขับขี่นั้นมันสุดยอดจริงๆนะอ้าวข้างในด้วยค่ะท่านผู้ชมซูมเข้ามาเลยครับออยเนี่ยข้างในเห็นไหมคะเนี่ยวางข้าววางของได้นะ แต่ว่าอย่าวางอะไรที่มันแบบปิดนะคะ เวลาเรามองด้านหลังแล้วเอ๊ะมันมองไม่เห็นด้านหลังเพราะว่าเราเอาของวางเยอะเกินไป เอาเป็นแบบเอกสารก็ได้เนาะวางข้างหลังรถค่ะท่านผู้ชม เอามาดูด้านหลังว่าใส่ของได้เยอะไหมสอสายลมเยอะค่ะท่านผู้ชมอ่ะแล้วสายลมเปิดด้านหลังว่าใส่สัมภาระได้เยอะขนาดไหนปึ๊บกดตรงนี้นะคะ เปิดขึ้นมา อ่าท่านผู้ชมค่ะด้านหลังนะคะ ลึกมากซูมเข้าไปเลยเห็นไหมคะใส่ข้าวใส่ของสัมภาระได้ลึกมาก อีกประการหนึ่งลูกค้าชอบถามสอสายลมว่าด้านหลังมันพับได้ใช่ไหมพับได้ค่ะ มันก็จะทะลุไปอย่างงู้นเลยเดี๋ยวนะ สาธิตสาธิตจะได้มองเห็นภาพ อ่ะกดตรงนี้ปุ๊บนะ เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมมันพับได้มองเห็นด้วยนะคะเผื่อเรามีวางวางข้าววางของอย่างนี้อยากจะเห็นของว่าเอ๊ะของยังอยู่ครบไหมหล่นหายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะโอเคนี่เนี่ยการสาธิตให้ดูนะคะ หาที่จอดง่ายด้วยท่านผู้ชมประหยัดน้ำมันสุดๆเลยปึ๊บอ่านะคะซูมเข้าไปบนหลังคาด้วยปี สองพันสิบสอง ค่ะ ดู ผูกก่อนไม่มีค่ะตากแดดตากฝนตากลมได้หมดเลยค่ะท่านผู้ชมเอามาสอสายลมรถเดิมๆอย่างนี้นะคะ Ford Fiesta หนึ่งจุดห้า S Sport คันนี้ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นท่านผู้ชมสนใจสอบถามเรื่องเอกสารผู้ซื้อผู้ค้ำทำอะไร ส่งรถได้ทั่วไทยเซ็นเอกสารได้ทั่วไทยนะคะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สายลมทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะเบอร์สายลมนะแอดไลน์ได้โทรได้เลยนะคะท่านผู้ชม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดถูกใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ